คุณกำลังมองหาร้านจำหน่ายไอเทมและรับฟาร์ม map ต่างๆ อยู่หรือเปล่า วันนี้ผมขอแนะนำ Bew pakorn Shop มีทั้ง map Arise Crossover Anime Adventure และ Anime Vanguard อีกด้วยนะ แถมถ้าใครสนใจ Robux แท้เนี่ย ทางร้าน Bew pakorn Shop ก็มีอีก รวดเร็วส่งไวหากใครสนใจเนี่ย ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้นะครับเราอยู่กันในแบบ Anime Last Stand กันอีกเช่นเคยนะครับผมคลิปนี้นะครับเราก็จะมารีวิวนะครับผมตัวละครจากอัปเดตใหม่ล่าสุดนะครับซึ่งเป็นตัวละครอย่างตัวนี้เนี่ยผมจำชื่อไม่ได้ละแต่ไม่ได้ดูนานนะครับผมตัวละครนี้ชื่อ Blue Devil นั่นเองนะครับผมเป็น Purgatory เนาะก็จะเป็นระดับ Ultimate นะครับข้อมูลของเขาเนี่ยก็จะเป็นตัวที่ตีไฮบริดธาตุน้ำแล้วก็เป็นตัวตีเวทนั่นเองนะครับ damage เริ่มต้นเนี่ย1ล้านนะครับแล้วก็ระยะเนี่ยก็37เนาะ cooldown 4วินะครับเป็น buff กิจนั่นเองนะครับ ในส่วนของ skill T นะครับ skill T ก็จะเป็นสายคีนะครับผมแล้วก็ blessing ก็ประมาณนี้นะครับนี่เนาะ ประมาณนี้เลยนะครับส่วนวิธีการหานะครับผมวิธีการหาของเขาเนี่ยจะอยู่ใน Legend ด่านใหม่นะครับนี่เราก็ต้องมาที่ตัวด่านนี้เนาะ Hollow Land นะครับแล้วก็ Legend ตรงนี้นั่นเลย นะครับนี่ก็จะมีทั้งตัวละครเนาะโอกาสออก 2%นะครับแล้วก็ การันตีอยู่ที่ 30 ครั้งนะครับแล้วก็จะมีของ EVO ของเขาเนาะ 3%นะครับออกการันตีอยู่ที่ 35 นั่นเองนะครับ ก็ ID นี้นะครับผมเป็น ID ของนัวเนาะขอบคุณ ID ของนัวด้วยนะครับผมที่ส่งรหัสมาให้รีวิวเนี้ยผมขอบคุณครับผมไปเดี๋ยวเราจะเข้าไปใน map กันนะครับว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยผมจะเก่งยังไงนะครับไปสำหรับใครนะครับผมที่อยากจะฟาร์มเกมนี่ครับผมแล้วก็ไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทนะครับผมวันนี้นะครับผมขอเสนอนะครับผม UgPhone นะครับผมแอปพลิเคชันนะครับที่สามารถช่วยเพื่อนๆนะครับฟาร์มได้ง่ายขึ้น แล้วก็สะดวกมากขึ้นด้วยนะครับ UgPhone เนี่ยเป็นแอปพลิเคชันนะครับระบบคลาวด์นะครับมือถือเครื่องนึงเนี่ยสามารถช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนนะครับผมถึงแม้จะปิดโทรศัพท์นะครับผมปิดคอมหรือปิดเน็ตไปแล้วก็ตามนะครับผมแต่ตัวของ UgPhone เนี่ยก็ยังฟาร์มให้เราอยู่นะครับผมซึ่งมันเหมาะมากๆเลยนะครับผมสำหรับเพื่อนๆนะครับผมที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้เนี่ยผมกลัวแบตเสื่อมเนี่ยผมแล้วก็ไม่อยากเปลืองค่าเน็ตเนี่ยผม UgPhone เนี่ยตอบโจทย์ตรงนี้มากเลยนะครับผมเนาะราคาเริ่มต้นเนี่ยแค่วันละ 10 บาทนะครับผมเนี่ยส่วนแพ็กเกจที่ผมแนะนำนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของ MVIP นะครับผมซึ่งราคาเนี่ยครับผมแพงกว่าแพ็คปกติเนี่ยแค่ 1 เท่าเองนะครับผมแต่สเปคเนี่ยจะมีสเปคที่ต่างจากปกติเนี่ยถึง 3 เท่าเลยนะครับผมเนาะก็ตัว MVIP เนี่ยผมจะแพงนิดเดียวเนี่ยแต่ใช้ได้ดีกว่าแล้วก็สบายกว่าสะดวกกว่าแน่นอนนะครับผมเนาะใครสนใจเนี่ยดาวน์โหลด UgPhone เนี่ยสามารถโหลดผ่านลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับผมมาครับผมเราก็เข้ามาใน map กันแล้วนะครับผมตัวของ Blue Devil เนาะก็จะมีค่าวางอยู่ที่ 700 นะครับถือว่าวางถูกมาก นะครับอุ้ยมีระยะอะไรแบบนี้ด้วยฮะเอฟเฟกต์การโจมตีก็เป็นประมาณนี้ครับผมการโจมตีเป็น Circle AOE เนาะ นี่เลย นะครับอ่ะเรามาดูข้อมูลของเขากันนะครับผมตัวของ Blue Devil เนาะจะมีการโจมตีติดตัวของ Blue Flame ด้วยนะครับ Blue Flame เนี่ยก็คือจะทำ damage เนี่ยครับ140%นั่นเองเนี่ยครับผมเป็นเวลา 8 วิก็คือจะเป็น 8 tick นะครับผม tick tick ละภายใน140 140%นั่นแหละนะครับแล้วก็จะบวก 35%นะครับผมให้กับตัวของเกี่ยวกับ burn นะครับผมทั้งหมดเลยนะครับที่กำลังโดน burn อยู่นะแล้วก็จะเพิ่ม damage เข้าไปอีกนะครับผม 5%สูงสุดที่ 15%ประมาณนี้อันนะครับในส่วนของ Blue Flame เนาะก็ Blue Flame เนี่ยเป็นอะไรที่ดีนะครับในส่วนของ Blue Flame นะแต่น้อยตัวมากเลยที่จะมีนะครับอ่ะเรามาดูตัวของ passive ของเขากันเนี่ยผมจะเป็น Satanic Flame เนาะ ทุก 50 ตัวละครก็คือทุกมอน 50 ตัวเนี่ยผมที่เข้ามาในระยะนะครับจะทำให้ตีติดเอฟเฟกต์ดังนี้เป็นการทั้งหมดการโจมตี 10 ครั้งนะครับผมอย่างแรกนะครับผมก็จะทำ damage 1,000%ใส่ศัตรูที่อยู่ในระยะนะครับแล้วก็จะทำให้ตีติด Fear เนาะแล้วก็ Blue Flame เนี่ยผม อันนี้คือเพิ่มเข้าไปในแบบการโจมตีเลยนะครับแล้วก็จะลด damage นะครับผม 35%แล้วก็จะเพิ่ม cooldown เนี่ย เฮ้ยไม่ใช่เพิ่มสิอันนี้ก็จะลด cooldown อีกเนี่ย50%เห็นไหมเนี่ยลด cooldown นะครับ50%แล้วก็บวกระยะนะครับ20%นั่นเองนะครับทีนี้ เมื่อโจมตีครั้งถัดไปเนี่ยผมตัวละครพวกมอนเนาะที่โดน Blue Flame เนี่ยผมจะทำให้ตีติด random burn ด้วยเนี่ย มีโอ้เป็นสาย DoT เนาะตัวนี้นะครับผมและ passive นี้มี cooldown อยู่ที่ 30 วินะครับ30 วิเหรอโอเคอยู่นะการโจมตีก็คือไอการ buff เนี่ยคือครั้งแรกเนี่ยพอถ้าตีติดไอ้50 มอนเนี่ยเข้ามาในระยะใช่ไหมครับจะทำ damage ตรงนี้เลย 1,000%แล้วก็ทำให้ตีติด Fear แล้วก็ Blue Flame เนาะทีนี้หลังจากเนี้ยอีก10การโจมตีเนี่ยก็จะเนี่ยครับ ก็จะอยู่ไอ้ buff เนี่ยจะอยู่ทั้งหมด 10 การโจมตีเนาะประมาณนี้ครับหลังจาก 10 การโจมตีเนี่ย buff ก็จะหายไปแบบนี้นะครับอ่ะต่อมานะครับผมจะเป็น Demonic Fear นะครับก็เมื่อศัตรูเข้ามาในระยะนะครับจะทำให้ติด fear เลยไม่ต้องตีนะแต่หมายถึงเข้ามาในระยะแล้วก็โดน fear เลยนะครับทีนี้ทุก 20 วินะครับผมจะมีโอกาส 20%นะครับที่จะทำให้ติด fear ในระยะเนาะถ้าศัตรูอยู่ในโซน 75% ก็จะ 35% อ๋อ 75% ตรงนี้เหรอตรงนี้ใช่ไหม อันนี้ไม่มีบอกเปอร์เซ็นต์นะ 75% น่าจะตรงนี้แหละผมว่านะครับ แล้วก็ อันต่อมาเนาะอันไหนเอ่ย แล้วถ้าศัตรูเข้ามาในระยะ 50% ก็จะโดน50%ใช่ไหมก็จะโดน 50นะครับแล้วก็ถ้าศัตรูเข้ามาใน 25 ก็จะโดนโซน 80 โซน 80 25% โซนอ๋อก็จะโดน 80% อะไรประมาณนี้นะครับ เป็นเปอร์เซ็นต์เหรออ๋อโอกาสที่จะไอ้นี่เนาะเพิ่มโอกาสที่จะติด fear นะครับ มาต่อมานะครับผมถ้าศัตรูอยู่ในก็คือโดน fear ไปแล้วนะครับผมโดน damage แรงขึ้น 15% จาก เกี่ยวกับ burn อะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับไฟนะครับอันนี้ก็เป็นโอ้สาย support burn นะครับต่อมานะครับผม overwhelming presence เนาะก็คือจะเพิ่ม damage จากทุกสาย burn เกี่ยวกับไฟนะครับผมตามนี้นะครับก็คือถ้าเข้ามาในระยะนะครับผม100ถึง75ก็จะทำให้โดน damage เกี่ยวกับไฟเนี่ยแรงขึ้น 10% เนาะ74ถึง50ก็ 25%นะครับ49ถึง25เนี่ยก็ 35% แล้วก็24ถึง1นะครับก็จะ 50% ก็คือยิ่งใกล้ยิ่งโดน damage เผาแรงขึ้นนั่นเองนะครับขอแค่เป็นเผาจะเป็นเผาอะไรก็ได้นะครับก็อุ้ยมันเป็นผมมองว่ามันเป็นตัว sup นะสำหรับตัวใหม่เนี่ยเป็นสาย sup ธาตุไฟนะครับแต่คือ <laughs> ก็เรียกว่าอะไรอ่ะมันไม่ควรเป็นธาตุไม่ควรเป็นสาย sup ธาตุไฟอย่างนั้นสิมันควรจะเรียกว่าสาย sup เกี่ยวกับ type burn type ไฟไม่ใช่ ธาตุนะแต่เป็น type ไฟแบบอะไรก็ตามที่เป็น burn นะฮะได้หมดเลยนะครับอันนี้คือตัว support ชั้นดีเลยนะครับเพราะว่าทำให้ตีธาตุไอ้พวกเกี่ยวกับ burn เนี่ยแรงขึ้นมากๆนะครับก็โอเคนะถ้าใครมีทีม burn ที่ดีนะครับก็สามารถที่จะใช้ได้นะครับก็ตอนนี้ผม เหมือนทีม burn มันยังไม่ได้ meta อะไรขนาดนั้นนะฮะก็เลยแบบก็คงตัวนี้ก็คงอาจจะไม่ได้ใช้หรืออาจจะอนาคตอาจจะได้ใช้ก็ได้ นะครับอ่ะก็ประมาณนี้ในส่วนของตัวละครนี้นะครับผมมาเรามาดู damage กันนะครับอ่ะ เอาไปเลยครับผมนี่นะครับ นี่ขั้นนี้ครับ Blue Night Slash นะครับนะก็เป็นลาย AOE เนาะแบบนี้นะครับ โอ้ก็เป็นการโจมตีแบบนี้ประมาณนี้นะครับตัวละครเนี้ยคือเป็นสาย support ได้ด้วยนะเพราะว่ามันสามารถตีติด fear ได้ตลอดนะครับคือแค่เข้ามาในระยะเนี่ยก็โดน fear แล้วนะครับ อุ้ยดีจัดเลยนะครับนี่ก็อัพไปเลยครับค่าอัพค่อนข้างถูกนะณตอนนี้นะครับ เปลี่ยน skill ครับผมเป็นSatanic นะครับซูเปอร์โนวาเนาะนะครับนี่ การโจมตีเป็น Circle E ที่ใหญ่นะครับโอ้เอฟเฟกต์โอเคเลยนะครับสวยเป็นแบบ Blue Flame เนาะ ประมาณนี้นะครับอัพไปเลยครับผมค่าอัพอยู่ประมาณ 800,000 นะครับ damage ก็ตามนี้เลยเนาะ884 885 ล้านนะครับวงการโจมตี 79.1 cooldown 8 วินะครับอัตรา critical อะไรตามนี้เลยทีนี้ damage ตรงนี้มันยังไม่หมดอ่ะสิครับมันยังมีตัวของ Blue Flame ด้วยเนาะซึ่ง Blue Flame เนี่ยมี damage อยู่ที่ 1.23 B นะครับผมหมายความว่าถ้ารวมกับ damage ปัจจุบันด้วยก็จะกลายเป็นทั้งหมดประมาณ 2B นะครับก็ตีทีหนึ่ง 2B เนาะก็โอเคนะผมว่าโอเคเลยสาย คีเนี่ยโอเคเนี่ยเพราะว่า ถ้า cooldown ของเขาเนี่ย8วิพอดีเนี่ยทุกการโจมตีเนี่ยก็จะตีติด 2B 2B เรื่อยๆนั่นเองนะครับเอ้ยมีลดเหลือ800ด้วยอ๋อตาม damage เนี่ยครับที่ลดลงเนาะนี่ พอ เข้าโหมดตรงนี้ก็จะทำ DPS เร็วอะไรประมาณนั้นนะครับระยะดีเนาะ ส่วนตัวผมก็มองว่ามันเป็นตัวสาย support เหมือนเดิมนะครับทั้ง support damage ทั้ง support เกี่ยวกับสาย burn สายตีติดไฟนั่นเองนะครับผม ก่อนจากกันไปครับผมฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ เจอกันครับผม